ดีค่ะ วันนี้จะพามาชมการตากมะม่วงกวนนะคะ มะม่วงกวนจะออกเยอะเลยค่ะ ช่วงนี้หน้ามะม่วงค่ะ แล้วก็จะเก็บไว้ได้กินนานๆค่ะ แต่ อันนี้จะเป็นการ ตากบนใบมะม่วงนะคะ ลองดูค่ะ ตากลองดูนิดนึง ดูว่าจะเป็นยังไงค่ะ ต้องลองค่ะ คงจะออกมาสวยงาม น่าดูค่ะ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยค่ะ ให้มันเท่าๆกัน มะม่วงเยอะค่ะช่วงนี้ วันนี้แดดก็ดีนะคะเนี่ย อวยพรให้แดดมีทั้งวันนะคะ จะได้แห้ง เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ได้สามแผ่นค่ะ ลองดูค่ะ เอา ไอเดียการตากมะม่วงบน ใบมะม่วงมาให้เพื่อนๆดูนะคะ เพื่อนๆก็ เอาไปลองทำดูได้ค่ะ สวัสดีค่ะ